เปิดคฤหาสน์ปูมัณฑนาเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นคุณหญิง เปิดคฤหาสน์ปูมัณฑนาลาวการนางเอกโทรป่วนหวิดเลิกสามี สำหรับอดีตรองนางสาวไทยและนักแสดงสาวชื่อดังในอดีตที่ใครหลายคนรู้จักและคุ้นหน้าตากันดีอย่างปูมัณฑนานางเอกสาว ต่อมาได้พบรักกับหาญหิมทองคำอดีตนักแสดงหนุ่ม โดยปัจจุบัน ทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันทั้งสามคนได้แก่น้องเพียรพิมพ์เดช น้องเพร์ลภักทีมาที่โตเป็นสาวสวยและน้องพรพิมพ์วัดหิมทองคำตอนนี้ทายาทบ้านหิมทองคำ ต้องบอกเลยว่าน่ารักสุดๆโดยเฉพาะลูกชายคนโต น้องเพียรเริ่มฉายแววหล่อส่วนลูกสาวอย่างน้องเพร์ลก็เรียกได้ว่าสวยตามรอยแม่มาติดๆด้านลูกชายคนเล็กน้องพร ถึงแม้ว่าจะยังเด็กอยู่แต่ความหล่อไม่แพ้พี่ชายเลยทีเดียว นอกจากจะหน้าตาดียกบ้านแล้วครอบครัวนี้ยังมักมีกิจกรรมต่างๆร่วมกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะกิจกรรมที่จัดขึ้นที่บ้านบ้านของครอบครัวนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เหมาะมากสำหรับเด็กๆและสมาชิกคนอื่นภายในครอบครัว หรือแม้แต่ในช่วงวันคริสต์มาสที่จัดปาร์ตี้ภายในบ้านโต๊ะทานอาหาร ยังจัดเต็มเตรียมจานชามช้อนไว้แบบครบชุดย้อนกลับไปอดีต ปูมัณฑนารู้ตัวมือโทรป่วนก่อกวนหวังให้ครอบครัวหิมทองคำแตกแยกหลังเข้าแจ้งความกระทั่งตำรวจสืบค้นจนเจอทีมงานในกองถ่าย ปมรักรอยอดีตที่อ้างว่าดาราสาวในกองถ่ายที่มีเรื่องกันอยู่ยืมโทรศัพท์ไปใช้ด้านมารดาขวัญอุสามณีลูกสาวกำลังไม่สบายไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ ปูมัณฑนามีผู้ไม่หวังดีใช้โทรศัพท์เบอร์ที่ตนไม่เคยเห็นโทรเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของตนแต่เมื่อรับสายไม่ยอมพูดจากนั้นก็วางสายไป เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีการส่งข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ของตนอีกด้วยว่าพี่หานอย่าลืมที่นัดกันไว้หลังจากเข้าแจ้งความ ข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของปูอีกว่าระวังตัวไว้ทำอะไรใช่ว่าไม่มีใครรู้สุดท้ายมันเป็นปัญหาส่วนตัวแต่เราก็ได้ไกล่เกลี่ยให้แล้ว คือการทำงานเขาทำได้ดีไม่มีเรื่องอะไรผู้ใหญ่ก็มีการพูดคุยกับทั้งคู่แล้วเพราะไม่อยากให้มีผลกระทบกับเรื่องงานไม่เช่นนั้นงานก็เสียบริษัทดีด้าก็เสียด้วย แต่เขาทั้งสองคนก็ทำงานออกมาดีสำหรับปูมัณฑนามีเรื่องไม่พอใจ นางเอกรุ่นน้องขวัญอุสามณีไวทยานนท์กรณีที่ดารารุ่นน้องเข้าฉากถ่ายละครช้า และมาสาย อีกทั้งไม่มีสัมมาคารวะกับรุ่นพี่เมื่อไปเตือนกลับถูกทำหน้าบึ้งใส่เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคนแต่ได้มีการไกล่เกลี่ยกับดาราทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว